สวัสดีค่ะ หมอนุ่นค่ะ แพทย์หญิงอาทิตยาเม่งสิรินะคะ ได้รับเชิญเป็นอาจารย์แพทย์สอนในเรื่องของการร้อยไหมปรับแต่งใบหน้า การฉีดฟิลเลอร์ การฉีด biostimulator ค่ะ หมอก็จะมาแนะนำฟิลเลอร์ทั้ง 3 รุ่นนะคะของ Definisse ค่ะ เริ่มจากตัวฟิลเลอร์ Core Filler นะคะ จะช่วยในเรื่องของการปรับแต่งโครงสร้างหน้า ฉีดแนวกระดูกแนว jawline เติมเต็มบริเวณคางทำให้คางดูยาวขึ้น หน้าเรียวเข้ารูปขึ้น เติมบริเวณขมับเพื่อยกใบหน้า ปรับโครงสร้าง เติมบริเวณแก้มตอบ เพื่อแก้ปัญหาในจุดของโครงสร้างหน้านะคะ จุดต่อมาค่ะก็คือบริเวณร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก mid face หน้าแก้ม เราจะใช้รุ่น Restore นะคะ ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม volume ให้ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ช่วยเรื่องยกใบหน้าค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือรุ่น Touch ค่ะ จะเป็นฟิลเลอร์รุ่นเนื้อนิ่มละเอียด ใช้เติมบริเวณใต้ตา เติมความชุ่มชื้นให้ริมฝีปากได้ หรือว่าจะใช้ Touch Up บริเวณผิวที่เป็นริ้วรอยร่องตื้น ช่วยแก้ปัญหาริ้วรอยร่องตื้น ให้ดูดีแบบเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญเนี่ยตัว HA เป็นเกรดพรีเมียม ช่วยในเรื่องของการเติมเต็ม ไม่บวมหลังทำ สวยแบบเป็นธรรมชาติด้วยฟิลเลอร์ของ Definisse นะคะ